ชุบ ชุบ ครับแบบนี้แล้วก็ฟาดเราปิดแขนนี้ไว้นะครับ ปิดไว้ใช้แขนนี้รับแรงเตะใช่ไหมครับนะครับ ต้องฉีกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hi everyone
Hi.
ครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องกลมวยแก้เตะหรือกลมวยแก้เท้านะครับ ซึ่งก็เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ เราก็จะนำความรู้มาจากตำราเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นตำรามวยไทยนะครับ เป็นตำรามวยไทยตำรับพระเจ้าเสือนะครับแล้วเนื้อหาก็จะอยู่ในเรื่องของกลมวยแก้เท้าหรือกลมวยแก้เตะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายท่ามาก แต่ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะเลือกเอาท่าที่ง่ายๆ สามารถนำไปใช้ป้องกันตัวหรือว่าใช้ในการชกบนเวทีได้อย่างง่าย ซึ่งเราจะย้ำนะครับว่าผมจะใช้คำพูดว่าใช้ได้ง่าย ไม่ใช่ใช้คำว่าใช้ได้จริง เพราะอยากจะบอกทุกคนว่าทุกๆท่านั้นเป็นท่าที่ใช้ได้จริง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นฝึกฝนมากแค่ไหนและสามารถนำไปปรับใช้ตามสถานการณ์ได้มากแค่ไหน ส่วนในคลิปนี้จะมีท่าอะไรบ้างนั้น ไปดูกันครับ
Let's go.
ท่าแรกกลมวยแรกนะครับ คือท่าปักลูกทอย ปักลูกทอยคือการใช้ศอกรับเตะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้ศอกรับเตะนั้นย่อมไม่ใช่วิธีการที่ดีนะ วิธีการที่ดีที่สุดเวลาคู่ต่อสู้เตะมานั้นคือการยกขาบังเตะ ท่าต่อไปก็เป็นการจับเวลาคู่ต่อสู้เตะมาถูกไหมครับ แต่ว่าในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถยกขาขึ้นมาบังเตะได้นั้น เราก็สามารถใช้ศอกนั้นไปรับเตะได้ ซึ่งการใช้ศอกรับเตะนั้นก็ยังดีกว่าการที่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ เตะมาที่ชายโครงหรือเตะมาที่หัวเราถูกไหมครับ ส่วนท่านี้ทำยังไงไปดูกันครับ การใช้ศอกรับในด้านเดียวกันหรือด้านตรงข้ามก็ได้ เช่นแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้เตะขวามา เตะขวามาเราใช้ศอกรับในด้านนี้ก็ได้ คือตอนนี้เราบังไม่ทันแล้วรับได้เลย หรือแขนข้างเดียวกับขาก็ได้เตะมาปั๊บเราอัดเข้าไปปังตอนนี้ใช้ศอกซ้ายรับขาขวายืนระยะประชิด คือตอนนี้เรายกบังไม่ทันแล้วนะครับ เราใช้ศอกปึ้ง รับแบบนี้ได้เลยรับเลยนะครับปั๊บ ปึ้งแบบนี้ได้ หรือใช้ศอกขวาเข้ามาอัดตรงที่ข้อเท้าก็ได้ ต้นขาก็ได้นะครับ แบบนี้ปั๊บปั๊บลูกทอยปึ้งแบบนี้นะครับท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่านาคาบิดหางครับ นาคาบิดหางคือกลมวยที่ใช้รับการถีบของคู่ต่อสู้ รับถีบบิดแทงแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับถีบมานะครับถีบปั๊บแล้วก็จับจับแล้วก็บิดออก บิดออก บิดนอกบิดในก็แล้วแต่นะครับ บิดเสร็จแล้วเราก็แทงเขาเข้าไป แทงแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่ชื่อว่าหักงวงไอยรา หักงวงไอยราคือการรับเตะยกขึ้นแล้วใช้ศอก สับลงไป หักลงไปแบบนี้ถ้าเป็นการแสดงท่านี้สามารถยกขึ้นและสับได้เลย แต่ถ้าเอาไปใช้ในการแข่งขันบนเวทีเราต้องระวังการเตะเพราะเวลาเรารับพลาดเนี่ยลูกเตะอาจจะมาที่คอได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามือเข้ามาช่วยกันด้วยนะมา ดึงตัวรับแล้วก็ สับลงไปนะครับท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่าวิรุณหกกลับวิรุณหกกลับเป็นการแก้การเตะด้วยการถีบไปที่ขาที่เตะมานะครับท่านี้เป็นยังไงไปลองดูกันครับถีบนะครับไปที่ขาที่เตะนะครับอลองดูขวากับขวาก่อนนะครับไปการไปถีบปั๊บถีบไปแบบนี้หรือจะใช้เท้าตรงข้ามกันก็ได้นะครับคนละข้างได้ตอนนี้เราจะ รับเตะขวาด้วยการถีบซ้ายมาขยับมาถีบไปเลยอ๊บชึบโอเคถ้าถีบไปตรงที่เข่าเนี่ยอาจจะทำให้ขาหักได้เลยนะอีกทีนะครับครับถีบขวาปั๊บ ถีบ ถีบซ้ายปั๊บ ปุ๊บ ท่านี้นะครับฝากไว้สำหรับคนที่เอาไปใช้ในการแสดงนะครับคนที่เตะนะครับดูนะครับถ้าเราเตะแบบนี้อาจจะทำให้ขาหักได้คุณครูลองดูนะครับถ้าผู้แสดงเตะแบบนี้ปั๊บถีบปั๊บ จะทำให้เจ็บนะครับถ้าไปใช้ในการแสดงเราจะต้องงอขานะครับลักษณะแบบนี้ดูนะครับเวลารับแอคปั๊บ ชุบ แบบนี้นะครับท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่าไกรสอนข้ามห้วยไกรสอนข้ามห้วยเป็นการป้องกันการเตะด้วยการชิงถีบเท้าที่ยืนโดยที่สองมือต้องป้องกันพอเตะไปป้องป้องกันแล้วก็ถีบไป สองมือต้องป้องกันอ่านะครับลองอีกทีมาอันนี้เร็วๆมาปุ๊บคู่ต่อสู้เตะสูงมาปั๊บ ท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่าหิรันม้วนแผ่นดินท่านี้เป็นท่าที่ใช้กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติชอบใช้ท่านี้มากท่านี้เป็นการรับเตะด้วยศอก แล้วหมุนสลายแรงเข้าไปใช้ศอกกลับนะครับเตะด้วยเท้าขวาเราก็จะพลิกตัวเข้ามาพลิกตัวเข้ามาแล้วก็ใช้ศอกซ้าย กลับไป ถ้าคู่ต่อสู้เตะด้วยเท้าซ้ายเราก็จะก้าวหมุนตัวเข้ามาพลิกแล้วก็ ศอกเอานะครับตอนนี้เราเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนนะครับเท้าซ้ายคู่ต่อสู้เตะซ้ายมาปั๊บหมุนปั๊บศอกนะครับถ้าเป็นเท้าขวานะครับ พลิกศอกเข้ามารับทั้งสองแขนปั๊บแล้วก็หมุนเข้ามาแบบนี้ท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยแก้เตะที่ชื่อว่าทะแยค้ำเสาครับท่านี้คล้ายๆกับท่าไกลสอนข้ามห้วยแต่ว่าเราจะทำในด้านตรงข้ามนะครับดูนะครับเอาไว้แก้คู่ต่อสู้เตะสูงขึ้นมาท่านี้ถ้าคู่ต่อสู้เตะขวานะครับเราจะยกมือขึ้นมาป้องกันเตะแบบนี้แล้วพลิกตัวเข้าไปชิงถีบเท้าที่ยืนนะครับลักษณะนี้ครับไปคู่ต่อสู้เตะขวาสูงก็ชิงถีบเลย ท่าต่อไปนะครับเรียกว่าฤาษีเหินท่านี้มีความสวยงามแล้วก็ส่วนมากจะนำมาใช้กันเยอะโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับต่อสู้นะครับเตะด้วยเท้าขวานะครับให้เราก้าวซ้ายเฉียงไปนะครับคู่ต่อสู้ก้าวเข้ามาเตะก้าวซ้ายเฉียงนี้ สลายแรง แล้วก็กระโดดชกที่ใบหน้าครับ อ่ะลุก ท่าต่อไปนะครับคือท่าที่ชื่อว่ารัดงวงเอราวัณท่านี้คล้ายๆกับหักงวงไอยราแต่เปลี่ยนจากการยกเป็นการรัดนะครับเป็นอย่างไรไปดูกัน นะครับต้องฉีกตัวไปด้วยนะครับเคลื่อนไปเพื่อให้ ลดแรงการเตะของคู่ต่อสู้นะครับมา ก่อนทบ ป๊อบต่อยปึ้งแล้วก็ตามด้วยกลมวยอื่นๆได้เลยครับท่าต่อไปนะครับคือกลมวยที่ชื่อว่าหนุมานฟาดกุมพันเป็นท่าที่สวยงามรุนแรงแต่ว่าใช้ยากนิดนึงแต่ว่าในการที่เราจะนำมาใช้ในการป้องกันตัวหรือในการชกบนเวทีนั้นเราก็สามารถปรับให้ง่ายขึ้นนะครับคือจริงๆจะเป็นท่าแบบนี้นะครับในท่าจริงๆจะเป็นแบบนี้ครับเวลาคู่ต่อสู้เตะมา พับแบบนี้แล้วก็ฟาดลงไปกับพื้นแบบนี้นะครับท่านี้ถ้าใช้จริงๆนี่จะยากมากแต่เราสามารถปรับใช้แบบง่ายๆนะครับทำยังไงดู เวลาคู่ต่อสู้เตะมา เราปิดแขนนี้ไว้นะครับปิดไว้ใช้แขนนี้ รับแรงเตะใช่ไหมครับแล้วก็ใช้อีกแขนหนึ่งสอดขึ้นมารับ ลักษณะนี้นะครับปั๊บรับปั๊บแล้วก็ทุ่มไปด้านข้างเลย ท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่าลิงพลิ้ว ลิงพลิ้วเป็นยังไงไปดูครับจะเอาไว้ใช้เวลาคู่ต่อสู้เตะมาแล้วเราดึงตัวหลบนะครับคู่ต่อสู้เตะมาเราดึงตัวหลบครับ ลักษณะนี้แล้วก็ตอบโต้ด้วยการเข่าลอยไปที่หลังเลยปัง ชัด ท่าต่อไปนะครับเป็นกลมวยที่ชื่อว่า ยวนทอดแห ยวนทอดแหคือการป้องกันการถีบด้วยการปัดแล้วก็ตอบโต้ด้วยการเตะนะครับปัด ปัดนอกปัดในก็ได้แล้วแต่แล้วตอบโต้ด้วยการเตะตอนนี้เรามาฝึกการปัดการถีบก่อนนะ ชุบมา ฮึบชุบมา ฮึบชุบมาฮึบ ฮึบมาทีนี้เราลองปัดและตอบโต้ด้วยการเตะด้วยนะครับมา สู้เข้ามาฮึบ ชุบ ฮึบ ชุบ ท่าต่อไปนะครับชื่อว่าทวนขุนศึกเป็นการตอบโต้การเตะด้วยการถีบไปที่ใบหน้าโดยที่ใช้มือทั้งสองข้างเข้ามากันเหมือนกับท่าปักลูกทอยแล้วก็ท่าไกรสอนข้ามห้วยนะครับเป็นยังไงมาดูกันไม้โอนมากาดมาคู่ต่อสู้เตะขวาเข้ามาใช่ไหมครับเราตอบโต้ด้วยการถีบที่หน้าสวนไปเลยปั๊บ ปังแบบนี้โดยที่มือสองข้างป้องกันอาจจะช้านะครับเตะมามือป้องกันแบบนี้แล้วก็ถีบไปที่หน้าสวยงามไปฮุบ ปัง ท่าสุดท้ายนะครับคือท่าหนุมานแบกแข้งคือการรับเตะคู่ต่อสู้แล้วยกเททิ้งไปเลยนะครับยกแล้วก็โยนไปมาปั๊บแบกแล้วก็ โยนไปเลยครับทีนี้พอเราแบกแข้งคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ใช้มือขวาดันคู่ต่อสู้ให้ล้มเลยนะครับช้าๆอยู่นะครับแบกแข้งขึ้นมาป้องกันยกขาขึ้นปั๊บเสร็จแล้วก็ดันคู่ต่อสู้ให้ล้มไปชุบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกลมวยแก้เตะหรือแก้เท้า ยากง่ายยังไงลองคอมเมนต์กันมาลองไปฝึกกันดูนะครับ
Thank you for watching. See you
Next video บ๊ายบาย
next video. Bye bye.